สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา คุยเรื่องความน่าจะเป็นของตัวเลขกันนะคะเพื่อนๆ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะเป็น ชุดหกตัวนะคะ แนวทางรางวัลเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็จะมีเลข สองเจ็ด สองแปด สี่สอง หกสอง ห้าแปด และ เจ็ด เจ็ด ค่ะ ฟังอีกรอบนะคะ ชุดหกตัวแนวทางรางวัลเลขท้ายสองตัวสลาก กินแบ่งรัฐบาล สองเจ็ด สองแปด สี่สอง หกสอง ห้าแปด และ เจ็ดเจ็ด ค่ะ ชุดหกตัวของเรามีเลขสองมาหลายเลขเลยนะคะเพื่อนๆงวดนี้ สองเจ็ด สองแปด สี่สอง และหกสอง แต่ว่าชอบเลขแปดนะคะงวดนี้ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะเพื่อนๆ ห้าแปด และสองแปด แนวแนวนี้ค่ะ เลขเบิ้ลก็มานะคะ เจ็ดเจ็ด วันนี้รางวัลออกวันเสาร์นะคะ เลขเบิ้ลก็มีความน่าจะเป็น ไปได้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ฟังเอาเพลินนะคะ เรื่องตัวเลข แต่เลขสองนี่มาหลายเลขเลยนะคะ มีทั้งอยู่หลักหน่วยแล้วก็อยู่หลักสิบ สำหรับเลขสองค่ะ แล้วเราให้มาเน้นกันอีกทีตอนสรุปนะคะเพื่อนๆ ว่าเราจะเน้นเลขอะไรกันดีงวดนี้ จะเน้นอะไรแปดกันดี ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมเลข เด็ดด้วยกัน อย่าลืมติดตามตอนสรุปด้วยนะคะเพื่อนๆ ว่างวดนี้เราจะ เน้นเลขอะไรกันดี แล้วเรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมไว้พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ